สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนอะไรนะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กับครูส้มคนเดิมนะคะ คุณครู Chantipa Pengdee นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้นั้นนะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ หน่วยที่หนึ่ง หอรมและครนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ที่พี่เขาพูดกันว่า หอรม ครนเนี่ยคืออะไรนะคะ อ่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนหอรมและครนนั้น วันนี้เราต้องมารู้จักกับตัวประกอบและการแยกตัวประกอบก่อนนะคะ เอ๊ะ ครูส้มมีกิจกรรมให้ทำ ตัวประกอบและการแยกตัวประกอบคืออะไร อ่ะ นักเรียนลองดูสิคะ คุณครูมีตาราง อ่า มีกระดาษทั้งหมด สิบสอง ใบใช่ไหม เป็นรูปอะไรนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ มีทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ ครูเนี่ยจะนำกระดาษ สิบสอง ใบเนี้ยมาวางให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้กี่แบบนะคะ วางให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้หรือผืนผ้าก็ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าได้กี่แบบ อ่า แบบที่หนึ่งครูลองคิดดูแบบที่หนึ่งครูได้แบบนี้ค่ะ เอาทั้งหมดเนี่ย สิบสอง แผ่นมาเรียงต่อกันหมดเลย สิบสอง แผ่นใช่ไหมคะ ก็คือมีทั้งหมด หนึ่ง แถว แล้วก็มี สิบสอง หลัก เพราะว่าเราวางทั้งหมด สิบสอง แผ่นใช่ไหมคะ แล้ววางเป็นแถวเดียวนะคะ เราสามารถเขียนได้ก็คือเอา หนึ่ง คูณด้วย สิบสอง ก็ได้ สิบสอง แผ่นใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่มันยังมีแบบอื่นอีกไหม เด็กๆลองคิดดูสิ มีไหมคะ ใช่ค่ะ มันมีแบบอื่น นี่แบบที่สองครูได้แบบนี้ ครูวางสองแถว แต่แต่ละแถวเนี่ยให้มีแค่หกใบพอนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีสองแถวแล้วก็หกหลักนะคะ เราจะเขียนได้ก็คือเป็นสองคูณหกได้เท่ากับ สิบสอง นะคะ อ่ะ แบบที่สอง มีอีกไหมคะ มีอีกไหม เด็กๆลองคิดดูสิ อ่ะ ไป มีค่ะ แบบนี้ แบบที่สาม ครูเหลือวางแถวละใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหม วางแค่แถวละ แถวละเท่านี้ แถวละสี่แผ่น ตรงนี้แถวละสี่แผ่น แล้ววางทั้งหมด สาม สี่หลัก มีสามแถว ใช่ไหม มีสามแถว อันนี้คือแถวที่หนึ่ง อันนี้คือแถวที่สอง อันนี้คือแถวที่สาม เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ มีสามแถว แล้วก็มีสี่หลัก ถ้าแนวตั้งเนี่ยเราจะเรียกว่าหลักเนี่ย เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ย หนึ่งหลัก แบบนี้สองหลัก แบบนี้สามหลัก แบบนี้สี่หลัก แนวนอนเราเรียกว่าแถวนะคะ ได้สามแถวสี่หลักก็จะเขียนได้เป็นเอาสามคูณสี่ก็จะได้สิบสองใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป มีอีกไหมคะ มีค่ะ นี่ไงคะ ครูวางแบบนี้ เริ่มเอาแถวละสามใบและ อ่ะ สามใบ แถวที่สองก็สามใบ แถวที่สามก็สามใบ แถวที่สี่ก็สี่ใบ ใช่ไหมคะ เอ้ย แถวที่สี่ก็สามใบ เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งหมดสี่แถว แล้วก็สามหลัก เขียนได้เป็นสี่คูณสามเท่ากับสิบสองนะคะ มีอีกไหมคะ มีอีก นี่ไง เป็นหนึ่งแถวเนี่ยมีแค่สองใบใช่ไหมคะ แล้วก็วางไปทั้งหมดหนึ่งแถว สองแถว สามแถว สี่แถว ห้าแถว แล้วก็หกแถว ส่วนแนวตั้งก็มีหกใบใช่ไหมคะ แต่ว่ามีแค่สองแถวที่เป็นแนวตั้ง เพราะฉะนั้นก็เรียกว่ามีหกแถวและมีสอง เอ่อ สองหลัก เขียนได้เป็นหกคูณสองเท่ากับสิบสองเช่นเดียวกันนะคะ แบบต่อไปยังมีอีกไหมคะ เด็กๆลองคิดดูซิ มีค่ะ นี่ไงคะ เมื่อกี้คุณครูวางแนวนอนใช่ไหม เป็นแถวละหนึ่งใบ ตอนนี้ครูเปลี่ยนเป็นวางแนวตั้งบ้าง วางแถวละ อ่า วางหนึ่งใบตั้งลงมานะคะ ก็มีสิบสองแถวใช่ไหม แถวที่หนึ่งมีหนึ่งใบ หนึ่งใบ หนึ่งใบ หนึ่งใบหมดเลยนะคะ มีสิบสองแถว แถวละหนึ่งใบนะคะ ก็ทำให้มีสิบสองแถว แล้วก็หนึ่งหลักสามารถเขียนได้เป็นสิบสองคูณหนึ่งได้เท่ากับสิบสองเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้เป็นการนำกระดาษมาวางใช่ไหมคะ มีทั้งหมดสิบสองใบ นักเรียนจะวางเป็นยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ วางให้มันได้สิบสองใบใช่ไหม จะวางแนวตั้ง จะวางแนวนอน จะวางแบบไหนก็ได้ ซึ่งมันมีวิธีการมากมายเลยที่จะวางนะคะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนแถวจำนวนหลักที่นักเรียนวางไปเนี่ย มันมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่ใช่ไหมคะ มีมากมายเลย นักเรียนจะสังเกตว่าจำนวนแถวจำนวนหลักที่นักเรียนวางเนี่ย มันคือตัวเลขที่สามารถไปหารสิบสองได้ลงตัว ถูกไหม มันจึงจะสามารถเอามาจัดเป็นแถวเป็นหลักได้ลงตัวพอดีใช่ไหมคะ มันคือตัวเลขที่นำไปหารกับสิบสองได้ลงตัวนะคะ แบบนี้แหละเราเรียกว่าตัวประกอบนะคะ ตัวประกอบก็คือจำนวนนับที่สามารถหารจำนวนนั้นเนี่ยได้ลงตัว เช่น อ่า ตัวอย่าง สมมุติครูให้หาว่าตัวประกอบของ อ่า ขอโทษ ตัวประกอบของ สิบสอง เนี่ยมีอะไรบ้าง นั่นก็คือหน้าที่ของนักเรียนก็คือต้องไปหาว่าเลขอะไรล่ะที่มันสามารถหาร สิบสอง ได้ลงตัว เวลานักเรียนจะไล่นะคะ ก็ไล่ตั้งแต่เลขหนึ่งไปเลยจนถึง สิบสอง ถูกไหม พอไปถึงจนถึง สิบสาม เนี่ยไม่ได้แล้ว มากกว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้แล้ว มันไม่สามารถหารได้แน่ๆ ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนไล่จากหนึ่ง อ่า เริ่มเลยตัวหนึ่ง หนึ่งตัวแรก หนึ่งหารสิบสอง ลงตัวไหมคะ ได้ไหม ลงตัว หนึ่งหารสิบสอง ก็ได้ สิบสอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกลีบดอกไม้ของครูจะได้มาและหนึ่งอัน ก็คือตัวที่หนึ่งคือหนึ่งอ่ะ คุณครูบอกว่าให้ไล่ไปเลยใช่ไหม ไล่ไปเลย หนึ่ง จนถึง สิบสอง เลยว่ามีเลขอะไรบ้าง ทีนี้ถ้าเราได้หนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งหารสิบสอง ลงตัว ตัวต่อไป สอง หารลงตัวไหมคะ นักเรียนก็ท่องสูตรคูณไป สอง อะไรได้ สิบสอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สอง เป็นตัวประกอบของ สิบสอง ไหมคะ เป็น ใช่ไหมคะ ตัวต่อไปมีอีกไหม อ้าว สอง และสาม สาม อะไรได้ สิบสอง มีไหมนะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง มีไหมคะ มี เพราะฉะนั้น สาม หาร สิบสอง ได้ลงตัว ก็ สาม ก็เป็นตัวประกอบ ตัวต่อไป สาม แล้ว สี่ สี่ อะไรได้ สิบสอง ก็ท่องสูตรคูณไป สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ เกินไปแล้ว สี่ สาม สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็ลงตัวนะคะ สี่ก็เป็นตัวประกอบ อ่า ต่อไป ห้า ได้ไหมคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ไม่มีใช่ไหมคะ หก มีไหม หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก ได้ ต่อไป เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ได้ไหม ไม่ได้ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก ไม่ได้ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ได้ไหมคะ ไม่ได้ สิบ ได้ไหมคะ ไม่ได้ สิบเอ็ด ได้ไหมคะ ไม่ได้ และ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ใช่ไหมคะ อืม ได้มาทั้งหมด หก ตัว ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง ใช่ไหมคะ เราจะเรียกจำนวนพวกนี้ที่มันสามารถหาร สิบสอง ได้ลงตัวเนี่ย เรียกว่าตัวประกอบของ สิบสอง นะคะ เหมือนเป็นแขนเป็นขาของเรานะคะ เพราะสามารถหาร สิบสอง ได้ลงตัว เพราะฉะนั้น ตัวประกอบของ สิบสอง เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด หก ตัว ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง นั่นเอง ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปค่ะ เราไปดูกันต่อไป เราไปดูแบบฝึกหัดที่ครูให้ไป เด็กๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำยังไงนะคะ อ่ะ เราไปดูแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย มันมีทั้งหมด สอง ข้อนะคะ ก็คือข้อ หนึ่ง ใหญ่และข้อ สอง ใหญ่นะคะ อ่ะ นี่ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ว่าจำนวนนับที่หาร สิบสอง ได้ลงตัวมี หก จำนวนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก และ สิบสอง นะคะ เป็นตัวประกอบของ สิบสอง นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เราจะมาดูกันนะคะว่า ว่า เออ มีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นตัวประกอบข้อต่อไป ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ อ่ะ นักเรียนมาดู ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง คราวนี้เมื่อกี้เราหา สิบสอง ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูตัวประกอบของ สิบสาม บ้าง ได้แก่อะไรบ้าง ครูบอกว่าไงเอ่ย ครูบอกว่าให้นักเรียนไล่ไปเลยใช่ไหมคะ เวลาหาไล่ไปเลยตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง สิบสาม แล้วดูว่าใครที่สามารถหารมันลงตัวได้ แต่ทีนี้ครู ครูเนี่ยมีวิธีง่ายๆนะคะ มีวิธีง่ายๆก็คือว่า ถ้าเราสามารถหาตัวแรก อ่ะ อย่างเช่น หนึ่ง เราเอา หนึ่ง มาก่อน หนึ่ง หนึ่ง อะไรได้ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม เป็น สิบสาม ใช่ไหมคะ แสดงว่า หนึ่ง ก็ต้องหารลงตัว และ สิบสาม ก็ต้องหารลงตัวด้วย ถูกไหม เราก็จะได้ทั้งหัวและท้ายมาเลย ได้ทีเดียว สอง ตัว เราจะทำง่ายลงไปอีกนะคะ ก็ได้ หนึ่ง นะคะ เราก็ได้ สิบสาม ด้วย ถูกไหม อ่ะ ต่อไป หนึ่ง และ สอง ได้ไหม สอง อะไรได้ สิบสาม สิบสาม เป็นเลขคี่ใช่ไหม ลงท้ายด้วยเลขคี่ สอง หารไม่ลงตัวแน่ๆ สาม ได้ไหมคะ ไม่ได้ สี่ ได้ไหม ไม่ได้ ห้า ได้ไหมคะ ไม่ได้ หก ได้ไหม ไม่มี เจ็ด ลงตัวไหมคะ ไม่ลง แปด ลงไหมคะ ไม่ลง เก้า ลงไหมลูก ไม่ลง สิบ ไหมคะ ไม่ลง สิบเอ็ด ล่ะ ไม่ลงเหมือนเดิม สิบสอง ล่ะคะ ไม่ลง และ สิบสาม ลงไหมคะ ลง นั่นไง ซึ่งเราได้มาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ ก็ได้ หนึ่ง กับ สิบสาม เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ สิบสาม ได้แก่ หนึ่ง กับ สิบสาม มีเพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวอื่นไม่มีใครที่สามารถหาร สิบสาม ได้ลงตัวเลยนะคะ อ่ะ ข้อต่อไป ตัวประกอบของสิบหก เหมือนเดิมนับไปเลยตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบหกเนี่ยมีใครบ้างที่หารสิบหกลงตัวเราเริ่มที่ตัวแรกเลยใครคะหนึ่ง หนึ่งอะไรได้สิบหกลูกหนึ่ง สิบหกเป็นสิบหกใช่ไหมคะเราก็จะได้มาสองตัวเลยคือหนึ่งกับสิบหกพอหนึ่งต่อไปตัวอะไรต่อคะสองใช่ไหมอ้าวท่องสูตรคูณไปสองอะไรได้สิบหก สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหกใช่ไหมคะแสดงว่าเราก็จะได้ว่าสองเนี่ยหารลงตัวด้วยแล้วก็จะได้ใครอีกคนนึงแปดใช่ไหมคะนี่ได้มาเลยทีเดียวสองตัวอ้าวสองไล่ต่อไปสามได้ไหมคะไม่ได้สี่ได้ไหมลูก สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหกใช่ไหมคะสี่กับสี่ใช่ไหมก็ได้สี่นะคะก็เขียนสี่แค่ตัวเดียวพอ สี่ ห้ามีไหมห้าไม่ลงหกไม่ลงเจ็ดไม่ลงแปดนี่ไงพอแปดปุ๊บมาชนตัวนี้เราก็พอแล้วเราก็หาแค่นี้ก็จบใช่ไหมคะก็ได้ว่าตัวประกอบของสิบหกมีกี่ตัวเอ่ยมีห้าตัวก็คือมีหนึ่งมีสองมีสี่มีแปดและมีสิบหกนะคะอ่าต่อไป ตัวประกอบของยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมหนึ่งไปจนถึงยี่สิบเอ็ดแต่ถ้าเราหาหัวหาท้ายจะเป็นไงคะจะง่ายลงใช่ไหมอ่ะหนึ่งเริ่มที่หนึ่งก่อนหนึ่งอะไรได้ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเราจะได้หนึ่งกับยี่สิบเอ็ดไปแล้วสองตัวใช่ไหมคะอ่ะแล้วอะไรอีกหนึ่ง สองไม่ได้แน่ๆสาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นได้ทั้งสามและได้ทั้งเจ็ดนะคะอ่ะต่อไปมีอีกไหมคะ สาม สี่ไม่ได้แน่ๆห้าไม่ได้แน่ๆหกก็ไม่ได้แล้วก็เจ็ดมาชนเจ็ดนี่เราต้องหาแปด เก้า สิบต้องหาไหมก็ไม่ต้องหาเพราะว่ามันมาชนกันแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวประกอบของยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีสี่ตัวได้แก่หนึ่ง สาม เจ็ดและยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะอ่าไม่ยากใช่ไหมทีนี้ครูถามต่อว่านักเรียนลองสังเกตสิตัวประกอบที่เราหามาทั้งหมดสามตัว สิบสาม สิบหก ยี่สิบเอ็ด มีอะไรเหมือนกัน อ่ามีอะไรเหมือนกันคะมีหนึ่งใช่ไหมลูกทุกเด็กๆทุกคนเห็นมีหนึ่งทุกคนมีหนึ่งเหมือนกันเลยแล้วมีอะไรเหมือนกันอีก สิบสามเนี่ยตัวประกอบของมันคือหนึ่งกับสิบสามใช่ไหมแล้วสิบหกตัวประกอบของมันก็คือมีหนึ่งและก็มีสิบหก ยี่สิบเอ็ดก็มีหนึ่งและยี่สิบเอ็ดแสดงว่าตัวประกอบของจำนวนนับแต่ละตัวเนี่ยจะมีใครเสมอมีหนึ่งและตัวของมันเองเสมอนะคะแต่จะมีตัวอื่นๆอีกไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวนั้นเนี่ยมันคืออะไรแต่ที่แน่ๆเลยมันต้องมีหนึ่งแน่ๆแล้วก็มีตัวมันเองแน่ๆนะคะอ่าเราก็เลยได้ข้อสรุปว่า จำนวนนับทุกจำนวนจะมีหนึ่งและตัวของมันเองเป็นตัวประกอบเสมอนะคะ อันนี้จำให้ขึ้นใจเราจะได้สองตัวเสมอนะคะอ่ะยากไหมคะ ไม่ยากเนาะสำหรับวันนี้ครูให้การบ้านแค่ข้อที่หนึ่งใหญ่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ มันมีทั้งหมด สิบสอง ข้อย่อยใช่ไหมคะอ่ะข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามเนี่ยครูส้มช่วยทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือข้อสี่ถึงข้อสิบสอง ข้อสี่ก็คือตัวประกอบของ ยี่สิบห้า ข้อห้าตัวประกอบของ สามสิบหก มาจนถึงข้อสิบสองคือตัวประกอบของ หนึ่งร้อย ส่วนข้อถัดไปนั้นที่เป็นข้อสองที่เป็นให้วาดรูปกลีบดอกไม้ เอาไว้ก่อน เอาวันนี้เอาไว้แค่นี้พอ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูส้มจะมาอธิบายข้อสองใหญ่เหมือนกันนะคะอ่ะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ คิดว่าเด็กๆทุกคนคงทำได้นะคะ ไม่ยากจนเกินไปเนาะอ่าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปการบ้านแล้วส่งให้ไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะอ่าส่งมาที่ครูนะ ส่งมาไลน์ครูเลยนะ แล้วครูจะตรวจให้นะคะ จะแจ้งให้ว่าถูกหรือผิดนะคะอ่าดูแลตัวเองด้วยนะคะ และอย่าลืมทำการบ้านนะ งั้นวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย